ต่อมาวันนี้เรามีผู้บริหารหนุ่มไฟแรง อยากให้ผู้หญิงสวยจากภายในสู่ภายนอกนะครับ กับนี่เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณทิม
ครับ
เรียก
กับคุณสุภา
สวัสดีครับ
ว่าไบบูรี่ป่ะฮะ
พรค่ะ
BIBURY ครับผม
ไบบูรี่คอน
BIBURY
โคครับผม
โอเค มันมาจากอะไรอ่ะ
BIBURY Coln นะครับ ที่จริงมันเป็นมาเป็นลำธารที่อังกฤษ
ครับ
นะครับ เพราะว่า
พูดเหมือนไม่ชัดเลยคือมาจากไหน
คือว่าผมเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไร
ลูกครึ่ง
นะครับ
คนเหรอลูกครึ่งอะไรฮะ
ฮอลแลนด์ครับผม
แต่ก็พูดไทยได้ชัด
ครับผม
โตที่ไหนโตที่ไหน
นะ
โตเมืองไทยครับ
ตัวเมืองไทย
อ๋อแต่มีสำเนียงฮอลแลนด์นิดนึง
แต่พูดไทยรู้เรื่องกับผมอีกนะเอาจริง
ครับผม
เอาจริง
คุณ
พูดดีกว่าแจ็คอีก
ครับ
BIBURY COLN มาจาก
มาจากมันเป็นที่จริงเป็นแบรนด์ไทยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผมแต่ว่าเราใช้R&D จากต่างประเทศเป็นหลักนะ
ครับ
อืม
ครับ มันเริ่มจุด
คือมีการวิจัยที่ต่างประเทศ
ใช่ครับผมจุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้เกิดขึ้นจากการที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะคนเราอยากสร้างความมั่นใจ
ครับ
ให้กับผู้หญิงและผู้ชาย
อืม
ทุกวัย
ครับ
นะครับให้ embrace ให้ชอบให้มีความสุขกับอายุของตัวเอง
อ
อืม
นะครับ
ืม
สังเกตเห็นว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเวลาเห็น ไม่ค่อยกล้าบอกอายุตัวเองเท่าไหร่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
นะครับเราก็เลยจะมาเน้นเรื่อง anti aging เป็นหลัก
ครับ
ครับ
นะครับแน่นอนเราเริ่มต้นจากพวกครีมพวกอะไรอย่างนี้มาแล้วตอนนี้คือนวัตกรรมล่าสุด
อืม
นวัตกรรมใหม่ของเรา
ครับ
นะครับซึ่งใช้ingredient import มาจากทั้ง ญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
ทั้งอเมริกา
อืม
ทั้งฝรั่งเศส
ครับ
อุ้ยหลายที่เลยเนาะ
นะครับ หลายที่
มันเยอะมากเลยนะมันหลายสิ่งมากเยอะจนแบบผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ครับผม เดี๋ยว
มีหลายสิ่งมากมี
เดี๋ยว
Triple C ใช่ไหมฮะ Coenzyme Q10 ใช่ไหมมี
อ๋อ ครับ
Marine บำรุงมีอะไรครับ
ครับ มีคือตอนนี้นะครับมันคือ3 pills อยู่ข้างในนี้มันมีอยู่
ครับ
3 เม็ดเลย
ครับ
เออเห็น 3 เม็ดไม่เหมือนกันมันเป็นยังไงบ้างอะคะเป็นอะไรบ้าง
นะครับ ใช่ครับ ในนี้มันมีอยู่ 3 เม็ดนะครับ
ครับมีสารสกัดอะไรบ้างครับ
นี่
ครับตอนนี้เม็ดแรกคือ Triple C นะครับ
ครับ
หลักๆ ฟังก์ชันของมันคือการทำฟื้นฟู
ครับ
ซึ่งเป็นโคเอนไซม์ Q10
ครับต่อมา
เม็ดที่ 2 นะครับ เป็น Marine Mineral Plus
ครับ
อันนี้คือสกัดจากรกปลาแซลมอน import จากญี่ปุ่น
ครับต่อมาครับ
นะครับ ตัวที่ 3 คือ L-Cap
อืม
L-Cap ทำหน้าที่ปกป้องนะครับ ซึ่งหลักๆก็คือ L-Glutathione
อืม
นะครับแล้วก็มาจากFrench Marine Bark Tree ก็คือ สารสกัดจากเปลือ
อืม
กต้นสนฝรั่งเศส
ครับ
โอ้เปลือกต้นสนฝรั่งเศสเลยนะคะคือช่วยกันทำงาน
ครับผม ครับผม
โอ้โห
ใช่ครับ
3 เม็ดต้องทาน3 เม็ดใช่ไหมคะ
ครับ
ถามคุณสุภาพรบ้างดีกว่าความแตกต่างของเรา กับสินค้าอื่นๆนะคะ
คือจริงๆเนี่ยค่ะถ้าจะดูจากในสูตรนะคะในผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราเห็นในเรื่องของโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยคนจะคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยโอเคจะในเรื่องของผิวพรรณถ้าเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าเรามองจริงๆเนี่ยโคเอนไซม์ Q10 เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีอะค่ะเพื่อมีช่วยใน
ครับ
อืม
การบำรุงของหัวใจเนี่ยทำไมมันถึงไปอยู่ในส่วนของการฟื้นฟูได้ถ้าให้มองจากสูตรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่เข้าไปทำให้หัวใจทำงานดีขึ้นทำให้ระบบไหลเวียนทำงานดีขึ้นนั้นเนี่ยมันคือเตรียมความพร้อมในการที่จะดูดซึมสาร
ครับ
นะคะส่วนของ
อืม
Marine Plus แน่นอนเมื่อกี้ที่คุณทีมพูดไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นคอลลาเจนเป็นสิ่งที่เราจะเห็นว่ามันมีตัวของ
ครับ
zinc นะคะตัวของเซเลเนียมนะคะหรือตัวของวิตามิน B3 เข้าไปเพื่อช่วยเข้าไปในการทำงานของร่างกายในการบำรุงนะคะ หลักๆเราก็จะมองเห็นว่ามันเน้นไปทางเรื่องผิว ส่วนตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวของการปกป้องนะคะ เราเห็นกลูตาไทโอนนะคะ แต่กลูตาไทโอนเนี่ยถ้าทุกคนเข้าใจเนี่ยตัวนี้คือเป็น super antioxidant
ครับ
นั่นแปลว่าเป็น
โอ้โห
antioxidant ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดณปัจจุบัน
ครับ
ในทางการแพทย์เนี่ยเขาใช้ตัวนี้ในการ เรื่องของ immune ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย นั่นแปลว่าถ้าร่างกายเรามีการปกป้องที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับ
เราสามารถที่จะชะลอวัยเป็น anti aging ได้อย่างดีในสูตรของนี้มี
โอ้มีประสิทธิภาพมาก
โปรโมชั่นเนี่ย
ประสิทธิภาพ
สูงสุด
ปกติละ 3,850 บาท คุณผู้ชมครับ แต่พิเศษวันนี้เพียง 2,950 บาท 1 กล่องแถม 1 นะฮะ และแถมผลิตภัณฑ์ Rich Moisturizing Cream นะฮะ
ครับผมตัวนี้ครับผม
นี่มูลค่า
เอออันนี้ดูดีจังเลย
ครับ
1,450 บาท โทรเลยครับ 02-106-8294 02-106-8294 หรือว่า Facebook BIBURY Coin
โคนครับผม
Coln นะฮะ BIBURY COLN หรือว่า
ครับ
Line @BIBURY Coln นั่นเองนะมีอะไรจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงไหมครับ
โคนครับผม
ก่อนจะ จากกัน
น้องแจ็ค
ครับพี่
ควรลองนะครับ
ทานได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมครับ
อืม
ได้ครับน้องกินมาสัก2 เดือน
ครับ
ขาวเหมือนพี่เลย
นี่
ผิวจะเปลี่ยนเลยใช่ไหมเพราะจริงเป็นคนแบบผิวแบบคือ
แน่ๆ
แพ้ง่ายด้วยแล้วก็อย่างนึงคือผิวคล้ำอะไรเงี้ยแต่ก่อนนะครับ
อันนี้ช่วยแน่นอนครับอันนี้มั่นใจ7
ครับผม
วัน3 เม็ด7 วันสวยเป๊ะแน่นอน
เห็นแน่นอน
ครับผม
พี่ผมจะลองทำตามพี่ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ
แจ็คต้องลองแล้วแหละต้องเริ่ม ขอบคุณนะค
ครับ
ขอบ
ะ
ผมขอบคุณมาก
คุณครับ
ขอบคุณ